ส่งต่ออีกคันเลยนะครับ สกลนคร ป้ายทะเบียนสวยมากนะครับ ไททันปี สองพันสิบเก้า นะครับ ชุดนี้ติดตั้งเป็นกล้องหน้าหลังภายใน ชุดนี้อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็มาดูตัวกล้องและงานติดตั้งกันเลยนะครับ การเดินสายพวกนี้นะครับ ก็ไม่มีการตัดต่อหรือเสียบช่องจุดบุหรี่ตัดต่อสายไฟแคปสายไฟแน่นอนนะปลอดภัยหมด เห็นไหมใช้งานได้เหมือนเดิมทุกอย่าง ตัวกล้องเห็นไหมขึ้นอยู่ตรงนี้เลย อันนี้คือกล้องหน้านะครับ แล้วก็กล้องหลัง อ่า ไม่ใช่ดิ กล้องภายในจะเป็นอินฟราเรดด้วย เวลากลางคืนสว่างนะครับ ตัวนี้นะครับ ออกแบบมาเป็นอินฟราเรด แล้วก็ด้านหลัง ก็เป็นปกติทั่วไปเลยนะครับ Full เอช ดี นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ การเดินสายก็เก็บให้เรียบร้อยตามขอบไม่มีรอยงัดแงะอะไรเลยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน การันตีประกันศูนย์ไม่ขาดนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้านะครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับ ติดตั้งที่สกลนครนะครับ ก็ติดตั้งไปทั้งหมดนะครับ สามคันรวดเลยนะครับ ก็ตามคิวนัดนะ ใครสนใจนะครับ ติดต่อได้เลย สกลนคร นครพนม ผมอยู่ถึงวันที่ สิบห้า นะครับ ลูกค้าแจ้งไว้ก่อนเลยนะครับ ใครสนใจก็รอบนี้ก็จองเข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ